สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่จะเป็นน้ำหมักนัตโตะแล้วก็น้ำหมักน้ำซาวข้าวจ้า แล้วบางส่วนสุก็ได้เอามาผสมน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วเพื่อให้เพิ่นเจือจางจักหน่อยเนาะ ก่อนที่เราจะเอาไปรดน้ำผักของเรานี่จ้า มื้อนี้สวัสดีเพื่อนๆจากสวนบ้านย่าเด้อจ้า นี่จ้ะก็จะเป็นต้นกล้าของถั่วแขกทรงเลื้อยจ้า แล้วนี่ก็จะเป็นถั่วแขกทรงพุ่มเนาะ เดี๋ยวสุจะพาเพื่อนๆมาปลูกจ้า นี่จะเป็นขี้ไก่จ้า ปุ๋ยขี้ไก่จ้าเพื่อนๆนี่เนาะ นี่เราก็ได้เตรียมเรียบร้อยแล้วนี่จะเป็นแปลงที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เนาะ ก็จะมี นี่จ้ะ เพิ่นเตรียมไว้ให้ แล้วเนี่ยเพิ่นก็กำลังจะเฮ็ดแปลงอยู่ข้างๆกันนี่ เนี่ยผู้ใหญ่บ้านเลาก็กำลังจะเฮ็ดแปลงใหม่ นี่ก็จะเป็นการที่ว่าเอาต้นแก่ๆของผักต่างๆเนี่ยจะตัดเป็นท่อนๆให้เพิ่นพอย่อยสลายนี่จ้ะเพื่อนๆ ก็เอาไปใส่ในก้นแปลงแบบนี้จ้ะเนี่ย ให้เพิ่นย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้กันนะจ้ะ แล้วนี่ก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ที่ใส่ประจำหมดทั้งสวนนี่จ้ะ เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านเลาเอาเศษผักแก่ๆนี่จ้ะตัดๆแล้วเพิ่นก็จะไปรองที่ก้นแปลงนะจ๊ะเนาะ ความลึกก็จะประมาณห้าสิบเซนได้นะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ย ก็จะออกมาเป็นลักษณะแปลงแบบนี้จ้ะ จ้ะเพื่อนๆก่อนจะเอาต้นกล้าผักลงไปปลูกนี่จ้ะ สุก็จะวัดตามไซส์ของกระถางเลยเนาะ ความลึกก็ให้เท่ากับกระถางที่เราจะเอามาปลูกนะจ๊ะ ผักต่างๆเนาะ นี่จ้ะ เนี่ยสุเฮ็ดไว้แล้ว แต่แต่ว่านี่สุจะเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งหลุมหนึ่งนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะสุวัดตามไซส์ของกระถางผักที่เราจะเอามาปลูกนี่จ้ะ ใส่อันนี้เลยนี่ ใส่พลั่วบ่เพิ่นเอิ้น พลั่วตักดินนี่จ้ะ แล้วก็นี่เนาะ ตามนี้แล้วเราก็จะเอาดินขุดดินขึ้นมาจ้ะ เอาดินที่อยู่ในแปลงขุดขึ้นมา เดี๋ยวลองวัดเบิ่งก่อน ถ้าเพิ่นน้อยไปเราก็ขยาย ขยายก็ได้จ้ะนี่ เพิ่นตื้นเกินไปเราก็ขุดดินขึ้นมา ก็คือให้เท่ากับกระถางที่เราเอาจะเอามาปลูกนี่จ้ะ เนี่ยประมาณนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ได้แล้วจ้ะขนาดนี้เนาะ บ่ว่าจะเป็นผักต่างๆที่สุเอามาปลูก สุก็จะเฮ็ดแบบนี้อะจ้ะ เนี่ยขุดหลุมตามไซส์ของกระถางเรียบร้อยแล้วก็จะนี่จ้ะ จ้ะแล้วหลังจากนั้นก็ใส่ขี้ไก่จ้ะ ประมาณหยิบมือหนึ่งเนาะ บ่ต้องหลายจ้ะเพื่อนๆนี่ ขนาดเนี่ย ตามในคลิปเลยจ้ะ นี่เอาหยอดๆลงไปในหลุม แล้วหลังจากนั้นจ้ะ ก็จะใส่น้ำหมักของเราที่เราผสมน้ำไว้แล้วเรียบร้อยนี่จ้ะเทลงไป บ่ต้องเต็มหลุมจ้ะเพื่อนๆ เกินครึ่งขึ้นมานี่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้จ้ะเกินครึ่งของหลุมที่เราขุดลงไปนี่เนาะ จ้ะแล้วหลังจากนั้นก็เอาดินที่เราขุดขึ้นมานี่จ้ะ เอาไปโรยๆทับ บ่ให้เห็นขี้ไก่นะจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า ย้านเพิ่นเข้ม เข้มข้นเกินไปเนาะขี้ไก่เนี่ยเวลาเราเอาผักเราลงไปปลูกนะจ้ะเพิ่นอาจจะ อันนี้ก็ได้เน่าตายก็ได้เนาะ หรือว่าเพิ่นอาจจะเข้มเกินไปเข้มข้นเกินไปเพราะว่าต้นกล้าของเราเพิ่นยังบ่บ่ชินที่นะจ๊ะ เราก็ค่อยค่อยให้เพิ่นชินที่เนาะนี่จ้ะ เนี่ยเวลาเอาต้นกล้าออกจาก กระถางสุก็จะเฮ็ดแบบนี้จ้ะ ตามคลิปเลยเนาะนี่จ้ะหลังจากที่น้ำเพิ่น ซึมลงไปในดินเอาขี้ไก่ หยิบมือหนึ่งแล้วก็เอาดินโรยลงไปทับขี้ไก่อีกรอบหนึ่งแล้วเราก็เอาต้นกล้าลงไปปลูกเลยนี่จ้ะ ตามนี้แล้วก็เอา ดิน กวดๆขึ้นมาให้ถมดินใหม่ที่อยู่ในกระถางนี่จ้ะเพื่อนๆ เอาดินที่อยู่ในแปลงนี่จ้ะเนาะ ขุดๆขึ้นมาเห็นบ่น้อ ใบไม้บาง นี่จ้ะเฮ็ดปานแล้วก็กดข้างๆต้นเพิ่นนะจ้ะเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะเรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็จะ พอเรียบร้อยแล้วนี่จ้ะเพื่อนๆเราก็มานี่จ้ะ กดข้างๆดินดิน ดินข้างๆต้นเพิ่นนี่จ้ะกดลงไปเบาๆเด้อจ้ะเพื่อนๆเบาๆจ้ะ เบิ่งแหน่มัวแต่ปลูกผักอยู่ผู้ใหญ่บ้านเลาเฮ็ดเป็นแปลงขึ้นมาเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนั่นจะเป็นขี้ไก่เด้อจ้ะนี่เห็นบ่ ก้นหลุมเพิ่นจะเอาเศษผัก เศษหญ้าที่หาไว้ในสวนนี่จ้ะ บ่ว่าจะเป็นต้นกะหล่ำแก่ต้นผักกาดแก่แหน่ ที่เรารื้อออกแล้วจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเพิ่นก็จะ มาเอาไปรองก้นแปลงแล้วก็เฮ็ดเป็น แปลงขึ้นมาเรียบร้อยเพิ่นก็จะเอาขี้ไก่โรยๆนี่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ ถ่ายบ่ทันผู้หนึ่งก็จะปลูกผักจ้ะเนี่ยเพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้จ้ะทุกครั้งจ้ะ จ้ะหลังจากเตรียมหลุม ใส่ขี้ไก่ใส่น้ำหมักลงไปเรียบร้อยแล้วก็ปลูกเลยจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นจะเป็นผู้มีหน้าที่เฮ็ดแปลงให้สุจ้ะเพราะว่า ช่วยๆกัน ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง จะได้แล้วเร็วๆที่ปลูกอยู่นี่จะเป็น ไอ้ถั่วแขกทรงเลื้อยเด้อจ้ะเพื่อนๆถั่วแขกทรงเลื้อยเนี่ย เบิ่งพู้นเพื่อนๆเบิ่งผู้ใหญ่บ้านเลาเอาน้ำมาหด ในแปลงนั่นเห็นบ่จ้ะ นี่แหละเวลาที่เลา เฮ็ดแปลงเลาก็จะเฮ็ดให้นี่แบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ถ่ายบ่ทันดอกปลูกผักอยู่นี่จ้ะเนาะ จ้าหลังจากที่ปลูกถั่วแขกทรงเลื้อยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปปลูกถั่วแขกทรงพุ่มจ้า รดน้ำ เดี๋ยวสุจะรดพร้อมกันเทื่อเดียวจ้าเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆเบิ่งนี่จ้าปลูกเรียบร้อยแล้วถั่วแขกทรงเลื้อยเนาะจ้ะเนาะ เราก็จะลองปลูกผักไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งผู้ใหญ่บ้านเลาก็ได้เฮ็ดแปลงเรียบร้อยแล้วหลังจากเฮ็ดเป็นรูปแปลงใส่ขี้ไก่ผสมลงไปเรียบร้อยแล้วก็เอาพลาสติกคลุมไว้จ้ะเพื่อนๆ ที่คลุมไว้เพราะว่าหยังบ่ให้หน้าดินเพิ่นแห้งนะจ้ะ เวลาเราปลูกผักอื่นนี่เพิ่นก็จะได้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเนาะหน้าดินนี่จ้ะ ถ้าเราอั่นเฮ็ดเป็นรูปแปลงไว้ เราพักดินไว้ก่อนจ้ะเพื่อนๆพักดินไว้ก่อนเนาะ จักสองอาทิตย์ขึ้นไปก็ได้จ้ะเดี๋ยวเราจั่งมาปลูกผักใหม่นี่จ้ะจะเฮ็ดแบบนี้ทุกครั้งนะจ้ะก็คือพักดินไว้ก่อน เพราะว่าพวกสุไม่ได้บ่ได้รื้อเทื่อเดียวแล้วก็ปลูกเทื่อเดียวจ้ะจะปลูกกินไปเรื่อยๆตลอดปีนะจ้ะ นี่เนาะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้ไว้ทุกครั้งนะจ้า จ้าพาปลูกถั่วแขกทรงทรงเลื้อยแล้วจะพามาปลูกถั่วแขกทรงพุ่มจ้ะวิธีการเดียวกันจ้ะเพื่อนๆขี้ไก่น้ำหมัก แล้วก็เอาดินโรยๆทับขี้ไก่นี่จ้ะ หลังจากนั้นก็ เตรียมต้นกล้าผักของเราที่จะปลูกได้เลยจ้ะเป็นถั่วแขกทรงพุ่มจ้านี่จ้ะ ก็จะสังเกตว่า กระถางหนึ่งจะมีสองต้นนะจ้ะเพื่อนๆสุก็จะปลูกไปพร้อมกัน แล้ววิธีการเอาต้นกล้าออกจากกระถางก็นี่จ้ะ นี่จะตามนี้เลยแล้วก็ความความลงไปจ้ะแต่ว่าเราเอามือคีบๆต้นกล้าไว้เนาะจ้ะเนาะ แล้ว ก้นกระถางเพิ่นจะมีรูสีกลมๆอยู่เราก็ดันๆจักหน่อยนี่จ้ะเพื่อที่จะให้ต้นกล้ากับดินออกมาเนาะนี่จ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาลงไปปลูกเลย เพื่อบ่ให้เกิดช่องว่างระหว่างดิน ไอ้ใหม่กับดินเก่าเนี่ยกดเบาๆจ้ะกดเบาๆนี่เนาะให้เพิ่นลงไปหากัน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาดินที่อยู่ข้างๆนี่จ้ะ จะเห็นว่าดินคนละสีอยู่เนาะเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็ นี่จะประคองต้นเพิ่นจักหน่อยนี่จ้ะเพื่อนๆเบิ่งเอาดิน ในแปลงมากลบๆให้เพิ่นแล้วก็ กดข้างๆต้นเพิ่นเนาะจ้ะเพื่อนๆเนี่ยกดเบาๆเนี่ยข้างๆลำต้นเพิ่นเพื่อที่ว่าจะบ่ให้ลมให้ แมลงลงไป เกาะกิน รากเพิ่นนี่จ้ะเพื่อนๆนะกดเบาๆข้างๆต้นเพิ่นเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ จ้าหลังจากที่เตรียมหลุมเรียบร้อยแล้วเราก็ปลูกเลยจ้ะเพื่อนๆเป็นถั่วแขกทรงพุ่มเนาะจ้ะเนาะ ผู้หนึ่งก็เฮ็ดแปลงใหม่ พักไว้สำหรับที่จะปลูกผักต่อผู้หนึ่งก็ปลูกผักนี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยส่วนพวกสุก็จะเฮ็ดแบบนี้จ้ะหมุนเวียนตลอดปีนะจ้ะเนาะ ปลูกผักกินตามฤดูจ้ะ หลังจากที่ปลูกถั่วแขกทรงพุ่มทรงเลื้อยเรียบร้อยแล้วจะพาเพื่อนๆ เนี่ยจะแปลงที่ว่างอยู่หลังจากที่เราเอาหอมหัวแดงออกไปเนาะ เอาต้นกล้าของผักบุ้งนี่จ้ะเอาลงมาปลูกเลยจ้ะเพื่อนๆช่วงนี้ ฝนตกบ่อยจ้ะผักบุ้งเพิ่นก็จะชอบนะสุจะเอามาปลูกเลยจ้ะ วิธีการเดียวกันเนาะ วัด ไอ้นี่จ้ะ วัดไซส์ขนาดของ กระถางให้เท่ากับหลุมที่เราจะเอาผักลงไปปลูกจ้ะ นี่จ้ะ หลังจากเรียบร้อยแล้วนี่จ้ะเพื่อนๆนี่ขุดหลุมใหญ่จักหน่อยเพราะว่ากระถางเราใหญ่จ้ะ นี่ขนาดนี้เนาะเพื่อที่จะเอา ต้นกล้าของผักบุ้งของเรานี่ลงไปปลูก นี่จ้ะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วก็ ถ้าคิดว่า ได้ขนาด เท่ากระถางเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆก็เอาขี้ไก่นี่จ้ะเฮ็ดคือกันเห็นบ่ นี่จ้ะขี้ไก่หยิบมือหนึ่งนี่จ้ะ หยอดๆลงไปจ้ะเพื่อนๆหลังจากนั้นก็เอาน้ำหมักของเรา ลดลงไปบ่ต้องเต็ม หลุมจ้ะเอาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เกินครึ่งขึ้นมาจักหน่อยนี่จ้ะให้น้ำเพิ่นซึมลงไปในดินก่อน หลังจากที่น้ำเพิ่นซึมลงไปในดินแล้วก็ดินที่อยู่เนี่ยจ้ะ ข้างๆแปลงที่เราขุดขึ้นมานี่จ้ะโรยๆทับขี้ไก่เนาะ เพื่อที่จะบ่ให้เพิ่น รากเพิ่นไปถูกขี้ไก่โดยตรงจ้ะให้เพิ่นค่อยๆซึมเนาะ นี่จ้ะ ก็เอาต้นกล้าผักบุ้งของเรา เพิ่นก็ทันได้อั่นปลงใบ ใหญ่ปานใดนะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าเพิ่นก็ปลงใบขึ้นมาสองใบแล้วเนาะสุก็จะเอาลงมาปลูกเลยจ้ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ ฝนตกบ่อย ถ้าผักบุ้งนี่เพิ่นก็คงจะชอบแบบ ชื้นๆฝนตกแหน่จักหน่อยจ้ะเพิ่นอาจจะโตเร็วนะจ้ะเพื่อนๆก็ลองเอามาปลูกเบิ่งจ้ะ เนี่ยถ้าคิดว่าดินบ่พอก็เอาดินในแปลงนี่จ้ะโรยๆทับลงไปเด้อจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้าเรียบร้อยแล้วจ้ะ หลังจากที่ปลูกต้นกล้าผักต่างๆเรียบร้อยแล้วจ้ะบ่ว่าจะเป็นผักบุ้ง ถั่วแขกทรงเลื้อยถั่วแขกทรงพุ่มจ้ะก็จะพาเพื่อนๆรดน้ำให้พร้อมกันเลยจ้ะนี่เนาะ นี่จ้ะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้สุว่าจะเร็วกว่าจ้ะ ปลูกปลูกทีเดียวแล้วก็รดน้ำพร้อมกันนี่เนาะก็จะได้เร็วขึ้นนี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะ แต่ละหลุมนี่เนาะเวลารดน้ำก็รดไปข้างๆต้นเพิ่นเด้อจ้ะเพื่อนๆอย่าไปรดให้ถูกต้นเพิ่นเนาะ นี่จ้า จ้าเพื่อนๆผักบุ้งก็เฮ็ดคือกันจ้า รดน้ำให้เพิ่นทุกหลุมทุกต้นคือกันหมด จ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะเพื่อนๆส่วน ถั่วแขกทรงพุ่มทรงเลื้อยผู้ใหญ่บ้านก็ได้คุมเน็ตให้เรียบร้อยแล้วจ้า มื้อนี้สุก็ได้เอาต้นพริกมาปลูกนำจ้ะ วิธีการปลูกก็เฮ็ดแบบเดียวกันนะจ้ะเพื่อนๆเนาะกับ ปลูกถั่วปลูกผักบุ้งนี่จ้ะ จ้ะเพื่อนๆก่อนกลับก็ปลูกพริกจ้ะ พริกนี่ก็เพาะผักที่เอามาปลูกมื้อนี้คือเพาะเมล็ดเองหมดทุกอย่างเลยจ้ะพริก เขือเทศ ผักต่างๆที่เอามาปลูกในสวนหมดทุกอย่างนี่จ้ะ ส่วนมากจะเป็นที่ว่าเพาะเมล็ดเองจ้ะ อันนี้จะเป็นต้นกล้าของพริกเนาะจ้ะ เฮ็ดหลุมก็เฮ็ดคือกันจ้ะกับที่ปลูก ผักบุ้งถั่วแขกทรงเลื้อยถั่วแขกทรงพุ่มนี่จ้ะเนาะ และนี่ก็จะเป็นต้นกล้าของ บักเขือเทศจ้ะที่ว่า เหลือจากที่ปลูกที่ สวนน้อยแล้วเนาะเพื่อนๆนี่จะเป็นต้นของปวยเล้งนี่จ้ะ เนี่ยว่าจะเอาไว้เฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์บ่รู้ว่าจะได้บ่นี่จ้ะเพื่อนๆเนาะปลูกพริกเรียบร้อยแล้วจ้ะ เตรียมหลุมเรียบร้อยแล้วก็เตรียมที่จะเอา ต้นมะเขือเทศของเรานี่ลงไปปลูกถ้าคิดว่าใบเพิ่นหลายช่วงล่างนะจ๊ะเราก็เอาออกนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เฮ็ดแบบเดียวกันนะจ๊ะประคองต้นกล้าก่อนเนาะก่อนที่จะคว่ำกระถางลงไปนี่จ้ะ แล้วก็ปลูกเลยเพราะว่าใส่ ขี้ไก่รดน้ำหมักเรียบร้อยแล้วนี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุจะ ไอ้ ต้นบักเขือเทศนี่เพิ่น ต้นเพิ่นจะสูงเกินไปสุก็จะปลูกลึกๆจักหน่อยนี่จ้ะ เนี่ยเอาลงลึกประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอาดินกลบๆนี่จ้ะเพื่อนๆลึกประมาณสองข้อมือสูได้นี่จ้ะ ไอ้ให้ลึกกว่าขนาดของ กระถางที่เรา จะเอาลงไปปลูกนี่จ้ะเพื่อนๆเอาลงลึกจักหน่อย จ้ะเนาะแล้วก็กลบข้างๆต้นแบบนี้จ้ะ แล้วหลังจากนั้นก็รดน้ำจ้ะเพื่อนๆ รดน้ำคือกันจ้ะแต่ละต้นเนาะนี่จ้ะ รดไปข้างๆต้นเพิ่น นี่จ้ะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วจ้ะ จ้ะส่วนต้นกล้าพริกนี่จ้ะเพื่อนๆ ถ้าเราปลูกไปแล้วถ้ามี ใบข้างล่างที่ว่าเพิ่นติดกับดินน่ะจ้ะเราตัดออกไปเลยจ้ะก่อนที่จะ รดน้ำนะจ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่ เดี๋ยวเรามาสังเกตมีใบ ถ้าใบเพิ่นหลายก็ตัดออกจ้ะที่ว่าเพิ่นติดดินตัดออกไปเลยจ้ะเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นสุก็จะรดน้ำจ้ะ เรียบร้อยแล้วก็รดน้ำเลย เวลารดน้ำก็รดไปข้างๆต้นเพิ่นเด้อจ้าเพื่อนๆนี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวรดน้ำเรียบร้อยแล้วก็ เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ